ต่อไปต่อเลย
อายก็ บอกให้ถ่ายบอกไม่ถ่ายอายกล้อง
โอ้อายทำไม ถ่ายรถ ค่อยกระถ่ายค่อยไม่เห็นอายเลย
ถ่ายเหรอ
สวัสดีค่ะว่าพี่น้อง
อะไรค่ะ สี่คนเนาะโอเค
เออเดี๋ยวเราสองคนนี้
อย่าไปใช้คิวเขา
เอาเอากล้องเพื่อน
เดี๋ยวดูนะเขาน่ารักมาก
ใช่ก็อยู่แล้วเดี๋ยวก็มาส่งอีกครับ
ถ่ายตอนสัตว์สัตว์ อย่าจัดถ่ายคนเดียว ถ่ายกับน้ำแม่
อันนั้นเขาบอก
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
ที่ไหน อะไรอ่ะ กินซ่ากินซ่าเหรอ กินซ่าปะ
แต่ว่าก็มีเอ่อ
เอาเอามาบันทึกแมวกล่องไอโฟนไปเท
โอ้ยมันเฮ็ดเป็นนี่บ่เป็นเลย
เมียนค่ะ ลงผ่านสามใหม่
ตอนรักผมยังไม่เคยไปดูเลย
เอาดอนก็ไปยืนฝั่งนู้นไง
ผมจะได้ตอน
ไป
มันไม่มีตัว
ผมไม่มีตัว
ตัวที่ตัวที่จะมามี รูปคนเดียว
จ
ไปทางไหนเขาต้องออกทางไหน
ไอ้ส้มเด็ก
ำพูนก็อยู่พูนออกมาจากระเบียงอ่ะ
ใช่ใช่ระเบียง นกนกหน่อย
ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ เอาไก่ไก่ไก่จ้าโอ้ไก่ไก่หนีเพื่อน
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก
มองมองมอง
ถ่ายรูป
มามาพี่พี่
สี่คนใช่ไหม
สี่คนแล้ว
ถามพวกไข่เด้อถ่ายไปก่อนเด้อ ป้าอาจารย์
เจ้าจะขับกลับไหน
อาจารย์ก่อนนะยังเปล่า
จะเอารอดทุกคนที่ได้กันเลยรอด
โอเค
รอแถวแล้วนะคนตีอาจารย์แม่นมาแล้ว
อาจารย์แมนมาแล้ว
อาจารย์ลงมาเลย
แล้วก็ตีต่อแถวแล้วอาจารย์แม่นมาแล้ว
อาจารย์แมนมาแล้วเด้อ
เออ
ถ่าย
แมน เฮียตอนนี้แล้วลงแล้ว ต้องสดไหมถ่ายให้ สวยต้องสดสวย
บอมี่เลยครับมีแต่แบบแม็กแม็กเซียม แบบแบบซ้ายบอมี่เลย เขามีแต่แบบแม็กเซียมไหม
เดี๋ยวพ่อแม่กล้องจานตอบไปเลย
ลงมาแล้วเขากินหอดเดี๋ยวว่ามันจะกินหอด เอาตกลงคุก
เอ้าลุง
อยากว่าจะไม่ต่อแถวว่า
ไฟเบิร์ด
จะคอยเด้อ รอจะอยู่จังเลยเด้อ
โอเคได้ครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเลยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมีงานต่อ
กล่องกับมีนี่นี่คน ร้อยยี่สิบแปดสี่กับใบสีทอง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากล้องของกูเนี่ยรอมันจับตา
เป็นรูปอันนี้
เซลฟี่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปโอ้โห
ก็เป็นใครก็ดี